ชื่อณรงค์ พึ่งประยูรครับชื่อเล่นชื่อตีครับขับวินอยู่ซอย4ชัยกรุงเทพนนท์ซอย12ครับ ก็มีมลภาวะนะครับแสงแดดแล้วก็หลายๆอย่างครับอ่อนเพลียครับ ก็เป็นคนนอนดึกครับเพราะว่าเคลียร์โทรศัพท์ก็หลายชั่วโมงต่อวันครับเลิกงานก็กินเหล้ากับเพื่อนปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮา ประมาณนี้ครับ มันไม่เหมือนเดิมครับมันอ่อนเพลียแล้วก็ซึมไม่มีแรงครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมันครับก็เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% ครับใช่ไม่มีผลข้างเคียงก็กินมานานแล้วประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ ก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าขึ้นครับผิวพรรณก็ดีขึ้นครับใช่แล้วก็สดชื่นขึ้น มันดีจริงครับ confirm
MUNZ มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ต้องรีบไปซื้อแล้ว